สวัสดีครับผม Natthapong Phonsud วันนี้จะมาทดลองใบงานที่เก้าการควบคุมเครื่องผสมของเหลวครับ ครับผมอันนี้เป็นโปรแกรม ซี เอ็กซ์ โปรแกรมนะครับที่ได้เขียนเอาไว้ ครับผมต่อไปเป็นการทดลองนะครับ เริ่มเนี่ย เริ่มต้นนะครับ ถังของเหลว ภายใน วาล์ว Y หนึ่ง Y สอง Y สาม Y สี่ มอเตอร์กวนจะ off ทั้งหมดครับ หัววัด L หนึ่ง L สอง L สามจะ off ทั้งหมดครับ ต่อไปเป็นการเริ่มการทำงานนะครับ กดที่สตาร์ทครับ Y หนึ่งและ Y สองจะเริ่มให้สาร เอ บี ไหลลงถังครับ จนได้ระดับ L สาม และ L สองจะ on Y Y หนึ่งและ Y สองจะ off Y สามจะ on ครับ ได้ระดับ L หนึ่งจะ on Y สามจะ off มอเตอร์กวนจะทำงาน หลังจากการควบคุมมอเตอร์ Y สี่จะเปิดสารออกมาครับ ระดับ Y หนึ่ง Y สอง Y สามจะ off ครับ จากนั้น ห้า วิ Y สี่ จะปิดเป็นการจบกระบวนการ การผสมผสานจะเริ่มใหม่ด้วยการสตาร์ทครับ ครับ ขอจบการทดสอบเพียงเท่านี้ครับ